57,505 บาทค่ะ ท่านที่2นะคะ บริษัท MC Housing จำกัดค่ะ โดยนายแพทย์สมเชา ตันทะเทิดธรรมนะคะ ท่านได้สนับสนุนมหาวิทยาลัยโดยการมอบทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาจำนวน 4 ทุนนะคะ รวมถึงการโครงการออกค่ายราชมงคลอาสา นะคะ และท่านยังได้รับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเข้าฝึกงานที่บริษัทอีกด้วยนะคะ ลำดับที่3ค่ะ นางสุภวรรณ กาญจนะวงโรจน์ ประธานหอพักคลองหลวงค่ะ ท่านได้สนับสนุนของมหาวิทยาลัย กรณีที่มหาวิทยาลัยปรับปรุงบ้านพักสวัสดิการหลังจากน้ำท่วมนะคะ รวมถึงสนับสนุน ที่พักแก่ผู้มาประชุมงาน International Conference for International Academy Classical Sound ด้วยนะคะ นอกจากนี้ท่านยังมอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาด้วยนะคะ ท่านที่ 4 ค่ะ ว่าที่ร้อยตรีสมยศมงคลเดชค่ะ เป็นข้าราชการบำนาญนะคะ ท่านได้ให้การสนับสนุนฐานตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2551 จนถึงปัจจุบันค่ะ ท่านว่าที่ร้อยตรีสมยศมงคลเดชค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ นายวชิรพงษ์อรุโนค่ะ ท่านเป็นข้าราชการตำแหน่งนักบริหารงานทั่วไป 7 หัวหน้าฝ่ายป้องกันและรักษาความสงบที่เทศบาลเมืองคลองหลวงนะคะ ท่านสนับสนุนในเรื่องของการส่งเสริมงานป้องกันอัคคีภัย โดยเป็นวิทยากรและเป็นผู้จัดหาอุปกรณ์ ให้กับมหาวิทยาลัยโดยตรงให้กับบุคลากรของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ คุณวชิรพลอรุโนค่ะ ท่านที่ 6 นะคะ นายขุนศรีทองย้อยค่ะ เป็นรองกรรมการผู้จัดการอาวุโส ห้างหุ้นส่วนจำกัดเจริญโภคภัณฑ์วิศวกรรมนะคะ ท่านได้สนับสนุนมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นในด้านของการพัฒนากิจกรรมของคณะเทคโนโลยีการเกษตร เป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าวิทยาเขตปทุมธานีนะคะ และอีกทั้งนอกจากนี้ท่านยังได้บริจาคทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาด้วยค่ะ นายขุนศรีทองย้อยนะคะ และท่านที่ 7 นะคะ ว่าที่ร้อยตำรวจตรีพงพัฒน์นะคะ พุ่มจิตค่ะ รับราชการที่สำนักงานอัยการจังหวัดธัญบุรีค่ะ ท่านได้ให้การสนับสนุนโดยเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมาย และช่วยเหลือในทางด้านการดำเนินคดีต่างๆของทางมหาวิทยาลัยนะคะ ว่าที่ร้อยตำรวจตรีพงพัฒน์พุ่มจิตค่ะ ค่ะและนี่คือ 7 ท่านที่เป็นผู้ที่ทำประโยชน์ให้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ รางวัลต่อไปค่ะคือรางวัลผู้บริหารที่สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยจำนวน 3 รายนะคะ ท่านที่ 1 ค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สิริแข พงษ์สวัสดิ์ค่ะ ท่านได้รับรางวัลนักบริหารดีเด่นแห่งปีประจำปีพุทธศักราช 2555 สาขาบริหารจัดการด้านวิชาการและงานวิจัยค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สิริแข พงษ์สวัสดิ์ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สมหมาย ผิวสะอาดค่ะ ท่านได้รับรางวัลบุคคลตัวอย่างแห่งปีประจำปีพุทธศักราช 2555 ค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สมหมาย ผิวสะอาด และลำดับที่ 3 นะคะ ดร.วิชัย พยัคฆโสค่ะ ท่านได้รับรางวัลกินรี คนดีสังคมดีตามรอยพระยุคลบาท ครั้งที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2555 จากสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย รางวัลบุคคลตัวอย่างแห่งปี สาขาผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคม ด้านการศึกษาและรางวัล
ธรรมนูญสุภารัตน์
เกียรติยศบุคคลแห่งปีรัฐากรนะคะ สาขานักพัฒนาองค์กรดีเด่น ประเภทข้าราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจค่ะ นะคะ อันนี้คือทั้ง 10 ท่านนะคะที่ ถือได้ว่าเป็นรางวัลใหญ่ นะคะ และลำดับต่อไปนะคะจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ท่านผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านรวมถึงท่านประธานและขอกราบเรียนเชิญท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะถ่ายภาพเป็นที่ระลึก เป็นแบบอย่างไม่ว่าจะในเรื่องของการทำงานนะคะ ความรับผิดชอบต่างๆ ซึ่งท่านได้แสดงให้พวกเราได้เห็นแล้วนะคะว่าแบบอย่างที่ดีก็สามารถที่พวกเราจะนำเอาแบบอย่างของ